สวัสดีครับพบกับ DON channel ครับผม วันนี้มาพามานาน้ำมาตกหน้าดินนะครับผม ก็ เรามาลุ้นกันนะครับผมผมว่าหมายที่มาตกนะครับ เป็นแม่น้ำมูลนะครับผมเป็นแม่น้ำมูลนะก็ น้ำเพิ่งมานะครับผมผมก็ลองมาตกมาเช็คดูนะครับผมก็ ลงเบ็ดไปได้สักพักแล้วครับผมก็เงียบนะครับผมได้ปลา ตะเพียนหางแดงมาตัวหนึ่งนะครับผม ผมมองดูแล้วก็ไม่น่าจะปลามันยังไม่ขึ้นนะผมลองดูดูแล้วว่าปลาใหญ่มันไม่ขึ้นเลยพวก นานาที่อยู่แถวนี้ครับผมที่ตกไอใส่ตะข่ายทุกวันแกบอกว่าปลาใหญ่มันยังไม่ขึ้นนะครับผมต้องรอ ให้ถึงเดือนหน้านะครับปลามันถึงจะเริ่มขึ้นนะครับผมก็ ตกไปครับผมไหนๆก็มาแล้วขี่รถกลับก็ยังไงอยู่ ก็นี่ครับผม เดี๋ยวก็เป็น ลำขาวนะครับผมผสมไผ่เขียวนะครับผม มาลุ้นกันครับผมแดดมันแรงนะครับผมตั้งกล้องใกล้ไม่ได้นะครับผม ก็ นี่ครับผมมันเบ็ดลงอยู่ก็มีหลังน่าจะโดนแต่แบตแบตแดดมันแรงนะครับผมผมเอากล้องไปใกล้ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมน้ำก็เชี่ยวครับผม ก็มีหลังหนึ่งอ่ะน่าจะโดน ขอลุ้นกันครับผม เดี๋ยวปั้นเดือสักแป๊บนึง เดี๋ยวไปเปลี่ยนนั่นนะดู โอ้โดนจริงเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับผม พอดีไอ้ตัวนี้ครับมันวิ่งมาพันกับไอ้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า ปลากระมังครับผมปลากระมังกับปลา ตะเพียนนะครับผม สุดยอดครับผม ครับผม นี่เราก็ ตกมาได้สักประมาณ สองชั่วโมงนะครับผมก็ได้ปลาเก๋ง ตัวหนึ่งกับปลาตะเพียน สองตัวสามตัวนะครับผมก็ได้กันปลาสามสี่ตัวแล้ว สองชั่วโมงครับผมแต่ มามาทริปนี้ครับผมไม่ได้หวังจะได้ปลาเท่าไหร่นะครับผมมาพักผ่อนนะครับผม พักผ่อนเลยมานอน ผูกเปนอนดูครับผม ก็ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อบ่อยเท่าไหร่นะครับผมก็ มันมีต่ออยู่ครับผมแต่ อาจจะเป็นน้ำไหลแรงอ่ะปลามันไม่ค่อยโดโดนเบ็ดง่ายนะครับผม แต่ก็พอได้ลุ้นกันครับผม ก็มีตอดไปหนึ่งสองสามทีละ แต่ยังไม่มีดึงนะครับผมนี่ครับผม นั่นนะ เบ็ดวางอยู่ตรงนั้นนะ บรรยากาศครับนี่ก็ผูกเปครับนอนใต้ต้นต้นไม้ ไปครับผม น่าจะมีตัวโดนอยู่มั้ง เงียบจัดเหมือนกันครับผม กินเพิ่งกินข้าวเสร็จนะ เดี๋ยวรอดูอีกสักนิดนึง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อ โดนแล้วครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ ทรีเลยครับ เอาเรื่องครับผม สามตัวเลยครับผม โดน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 หลัง กดเหลืองครับ กดเหลืองกดเหลืองครับ หนึ่งตัวไอ้ยะไอ้กดเหลืองเฉยเลยครับผม มานมานมาน โดนโดนโดนครับโดนโดน โดนแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มครับปลาขาวครับ ปลาขาวหัวแข็ง รู้ภาษาไทยเรียกอะไรมันตับครับ นี่นะครับไม้เรานะ จะตั้งกล้องมุมใหม่นะครับผมน้ำไหลแรงไปนิดครับผม นี่ก็วางคันเบ็ดบรรยากาศกำลังแจ่มๆนะครับผม สวยๆเลยก็รอลุ้นกันครับช่วงนี้ก็สี่โมงห้าโมงเย็นแล้วปลาเริ่มขึ้นนะ เห็นปลาขึ้นเยอะอยู่ปลาตัวใหญ่ก็ขึ้นนะครับแต่ไม่เข้าเบ็ดนะ ได้แต่ตัวเล็กๆกันครับผม รอลุ้นกันครับผมว่าจะได้โดนไม่โดนนะครับผม ก็ ลงเบ็ดไปสักพักแล้วครับผม นี่ครับผม โดน <laughs> สร้อยลูกนุ่นครับผม ก็น่าจะโดนอีกหลังนึง ครับผมได้แล้วสร้อยลูกนุ่น โดนอีกแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ มันเหมือนปลาซิวอะแต่มันเป็นแบนๆอะ <laughs> ไม่รู้ รู้ว่าได้ ครับผม ผมก็จบคลิปไปด้วยภาพแบบนี้นะครับผมผมได้ปลากันประมาณ สามสี่ ตัวครับผมก็เอาไปทำอาหารกันนะครับผม มันไม่ค่อยเข้าครับผมผมมาเทสหมายนะครับผมมูลนะ ปลายังไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับผม ก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ผมจะพยายามหาคลิปนะครับผมช่วงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมี อะไรจะทำคลิปเท่าไหร่ครับผมผมวิ่งหาจนครับ ก็น้ำมันเพิ่งไหลครับได้อาทิตย์นึงก็มาลองดูครับผมก็ยังไม่เข้าดีเท่าที่ควรนะครับผม ต้องรออีกสัก เดือนหนึ่งสองเดือนนี้ครับผมค่อยมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวก็หาอะไรทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สุดยอดครับได้ก็ ได้น้อยสิ